Okay, let's go.
ไปนะคะ อาม่าขา
ค่ะ
ปีนี้อาม่า อายุ 80แล้วเป็นไงบ้างคะ
80 ค่ะ ขึ้น 80
กับวัย80ที่เราได้รับมา
ก็ยังไม่รู้จะถึง90ถึง 90หรือเปล่า
โอ้
เออ
ก็80ก็ยังดีค่ะ
ค่ะอาม่า จากความสำเร็จต่างๆงานอาม่าเยอะขึ้นใช่ไหม
ค่ะค่ะงานเยอะขึ้น
ดูแลกันยังไงบ้างสำหรับ
ก็
ทีมที่ดูแลอาม่า
ทีมที่ดูแลก็คือลูกๆหลานๆนะคะเขาก็ดูแลให้ ที่หางานให้บ้างเป็นผู้จัดการให้บ้าง
ค่ะ
บางทีไปต่างประเทศเขาก็เอาลูกๆหลานๆเนี่ยไป เราก็ให้ค่าเดินทางเขา
อืม
ค่าตัวเขาด้วย
อาม่าให้ด้วย
ให้ด้วยเพราะว่าเขาก็เสียเวลาไปกับเราอะเนาะ
ค่ะ
เราก็ให้เขาเป็นวันไป
อืม
ทุกคนก็ดีโอเคค่ะ
อาม่าพิจารณาการรับงานยังไงบ้างสำหรับ
โดยมากหลานค่ะ
งานที่เข้ามา ค่ะ
หลานเป็นคนจัดการดู
อืม
แล้วก็จะดูว่างานเนี้ย มีได้ไปที่ไหนทำอะไรแล้วก็ได้เท่าไหร่
<laughs> แล้วตอนนี้
ที่สำคัญ
ที่สำคัญ
มีจำกัดไหมครับว่างานแบบนี้ทำได้แบบนี้ทำไม่ได้บอกกับคุณหลานได้ว่ายังไงบ้าง
ก็บางงานนะคะเราก็จะบอกว่าถ้าสมมติว่าถ้าเป็นงานแบบ อย่างเป็นยาหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกเขาด้วยว่า มันมีอย.หรือเปล่ามันมีอะไรหรือเปล่าแล้วก็เรากินเข้าไปต้องให้อาม่าเป็นคนพิสูจน์ก่อนอย่างครีมบำรุงอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เราใช้ก่อนที่เราจะบอกคนอื่นได้ไม่ใช่เราไม่ได้ใช้แต่ไปบอกคนอื่นเขาเราก็ไม่รู้อีกเกิดคนอื่นก็ใช้แล้วเป็นอะไร
อืม แสดงว่าที่ผ่านมามีเข้ามาเยอะใช่ไหมครับ
ใช่เยอะค่ะ
แล้วมาปฏิเสธเขาไปยังไง
ไม่ได้ปฏิเสธเลย
แล้วแต่ก็คือต้องทดลองก่อน
ค่ะถ้าเป็นพวกครีมพวกอะไรพวกเนี้ยพวกเครื่องบำรุงนะยาเยอะก็เราก็ต้องได้รับผ่านเราก่อนเพราะไม่งั้นเราไม่ได้ใช้แต่เราไปบอกคนอื่นเขาแล้วคนอื่นเขาใช้แล้วเกิดเขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็เสียทั้งเราเสียทั้งเจ้าของ
แสดงว่าอาม่าเราระวังระมัดระวังเกี่ยวกับการรับงานเยอะ
ก็ดูแลดูเหมือนกันบอกหลานค่ะแต่ว่าบางอย่างที่เรารับได้เราก็รับ
ค่ะ
ถ้าอันไหนที่มันรับไม่ได้เราก็ ดูเข้าไปก่อนกันละกัน
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอาม่าเป็นไงบ้าง
สุขภาพเลยค่ะ
ในวัย80
วัย80ก็เรื่องเข่าเขาก็ดูแลให้
อืม
คอยฉีดเข่าให้ไม่ให้ปวด แต่มีปัญหาคือหลังกระดูกหลังทรุดอยู่ตอนนี้ ก็แคลเซียมมันไปเกาะกระดูกแล้วก็ทำให้ขาชา
แต่มาแข็งดูแข็งแรงมากเลย
แต่ก็เราสู้นะคะใจสู้
ยังออกกำลังกายประจำอยู่ไหมครับ
ออกกำลังกายก็มีนานๆทีค่ะคือออกไปเดินบางทีลูกก็พาไปเดินแถวสวนหลวงร.9แต่กำลังกายเยอะๆไม่ออกไม่ได้เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับกระดูก
อย่างช่วงนี้ต้องระวังหน่อยไหมคะมีเรื่องของฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญหาฝุ่น
ก็ ถ้าฝุ่นเยอะๆบางทีเราก็ไม่ออกจากบ้าน ไปอยู่แต่ในบ้านแต่ลูกก็บอกว่าแม่อย่าเราออกไปเดินเที่ยวเดินมา ถ้าจะเดินก็ใส่แมสเอา
ด้วยอายุวัยขนาดนี้ครับอาหารการกินจำกัดไหมครับว่าอะไรอะไรรับประทานได้อะไรรับประทานไม่ได้
อันนี้ตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะเพราะว่าหมอบอกว่าอาม่า ความหวานเริ่มมาแล้วนะ
เมื่อก่อนหน้านี้อาม่าบอกว่าขาหมูชอบมาก
ค่ะ
ตอนนี้ยังรับประทานอยู่
ตอนนี้ อะไรกันคะ
ขาหมู
ขาหมูชอบมากแต่ก่อนอาม่าบอกว่าขาหมู
ขาหมูอ๋อ ใช่
number one
เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วค่ะ
คือตัดขาดไปเลย
ค่ะก็เบาๆไปแล้วไม่เอาแล้ว
ค่ะ
คือก็มองไปแล้วก็อันไหน ที่มันเป็นมันๆเราก็เขี่ยๆ
อ่า
มันถึงวันที่เราต้องแบบว่าบอกลาสิ่งที่เราชอบเลยใช่ไหมครับ
คือ ใช่ค่ะของหวานนี่เราก็ต้องระวัง เพราะเบาหวานหมอบอกว่าเบาหวานเริ่มมาแล้วนะ
ค่ะ
ไอ้นั่นก็มาแล้วนะไอ้นี่ก็มาแล้วนะเอ๊ะทำไมมากันเยอะจังเลย
มันมีโปรเจกต์การแสดงอะไรช่วงนี้ไหมคะที่เข้ามา
ก็ที่ผ่านไปแล้วก็คือ3 เรื่องนะคะที่ on air ไปแล้วก็มี
แล้วมีใหม่ๆเข้ามาไหมคะ
ส่วนมากจะเป็นของต่างประเทศ เป็นของ สิงคโปร์เป็นของมาเลนี่เดี๋ยวก็ต้องไปบินไปมาเลอีก2 วันเนี่ยไปละ
อันนี้ อันนี้คืองาน
แคส
ไม่แคสค่ะก็
รับแล้วใช่ไหมครับรับแล้วใช่ไหมครับแต่ยังเป็นความลับอยู่นะครับอาม่า ใช่ไหมเซ็นสัญญาไว้ห้ามเผยแพร่ใช่ไหม
เขาก็ไม่เป็นไรค่ะเขาก็บอกไปได้
อ๋อเปิดได้
อันนี้คืองานต่างประเทศครั้งแรกเลย
ต่างประเทศ
เป็นภาพยนตร์ใช่ไหมครับ
เป็นภาพยนตร์ก็มีค่ะ
ค่ะ
หนังจีนถ่ายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ เปิดฉาย
แล้วอาม่าใช้ภาษา
เขาก็ให้ใช้ภาษาจีนแต่เราพูดไม่เป็นเลย
จีน อ๋อ
พูดภาษาจีนไม่เป็นเลยก็ใช้จดเอาคือเขาพูดเขาส่งมาแล้วก็ใช้จดเป็นภาษาไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ท่องเอา
ท่องเป็นจีน
ท่องเป็นภาษาจีนแต่ว่าเป็นภาษาไทยเรารู้ภาษาไทยของเรา
โอ้โห ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องอ่ะบังเอิญ ก็เล่าได้นะ บังเอิญเราก็เล่นเป็นคน อัลไซเมอร์
อ่า
การที่เราเป็นคนอัลไซเมอร์เนี่ย ในหนังมันก็ต้องเหม่อลอยการเหม่อลอยของเราเนี่ยเราก็จะแวบหนึ่งดูบทที่เราเขียนไว้
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
เป็นเทคนิค
แวบ
เป็นเทคนิค
แวบมาดูในอล็อกของเราได้
ใช่แล้วก็จะ เหม่อไปเหม่อมาเราก็หันมองแป๊บแล้วก็เพราะเราท่องไว้แล้วเนี่ยเราก็
ค่ะ
อ่า
พูดได้ตามที่เราจดไว้
อาม่านี่คือการร่วมทำงาน
ต่างประเทศ
ต่างประเทศกับ production ต่างประเทศจริงๆครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรก
สองสามประเทศแล้วค่ะ
โอ
อ๋อ้
จีนมาเลสิงคโปร์แล้วตอนนี้
โลกอาม่าเป็นความรู้สึกไงบ้างเฮ้ยเราใช้คำว่า go inter ได้แล้วนะ
โกอินเตอร์นะ
เขาก็อยากให้ได้เราไปเล่นเราก็เราเล่นก็เล่น แล้วก็มีเด็ก จีนเด็กสิงคโปร์เด็กอะไรก็มา รักเราอ่ะ
ค่ะ
เด็กๆเนาะฮะคนนั้นก็ซื้อไอ้นี่มาให้คนนั้นก็ซื้อไอ้นั่นมาให้อาม่าคิดถึงที่ก็
อ่ะ
ส่งจดหมายส่งไลน์คุยกันตลอด
เขาบอกว่ายังไงบ้างเพราะว่าประเทศที่อาม่าไป แสดงด้วยเขาติดตามจากภาพยนตร์ด้วย
ค่ะเขาติดตามจากตรงนี้เขาใจเขารู้จักเขาติดตามจากตรงนี้เลย
เขารู้จัก เขามาบอกว่าปลื้มอาม่ายังไง
ใช่ค่ะเขาบอกว่า หนังเรื่องนี้ ทำให้ทุกคนเนี่ย เกิดความรัก ผู้สูงอายุเกิดความรัก อาม่าเกิดความรัก ที่อยากจะไปดูแล ทุกประเทศจะพูดเหมือนกัน
feedback ดีมากใช่ไหมในต่างประเทศ
ค่ะค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าอเมริกาที่เราไปตอนที่เราจะไป ออสการ์ก่อนไปออสการ์
ครับ
คนอเมริกันเขาร้องไห้ เขาดูหนังเรื่องนั้นแล้วเขาร้องไห้ ซึ่งเราก็งงเหมือนกันว่า คล้ายๆว่าเขาใช้ชีวิตไม่เหมือนเรา แต่จริงๆแล้วใจเหมือนกัน
การไปถ่ายทำในต่างประเทศปรับตัวเยอะไหมคะการใช้ชีวิตหรือชีวิตในกองถ่าย
ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะทุกคนก็ดูแลเรา เด็กที่นั่นก็จะคอยดูแลอาม่าเป็นอย่างดีเลย แม้กระทั่งเดินเข้าห้องน้ำคนก็ช่วยกันจูงคนนั้นก็จูงคนนี้ก็นั่นก็เหมือนคนไทย
ครับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาใน ช่วงนี้
ค่ะใช่ค่ะ
อาม่าอยากจะบอกอะไรกับ ลูกๆหลานๆบ้างนี่ปีใหม่แล้ว
ค่ะ
อยากจะอวยพรเลยล่ะลูกหลานๆบ้าง
ก็ขออวยพรให้ ลูกๆหลานๆที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศทุกๆคนมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจน ก็ แล้วก็ ขอให้ กลับไปดูแลผู้ ตาคุณยายปู่ย่าตายายเราบ้างอันนั้นคือบุญที่เราจะได้
แสดงว่า อาม่ามีเหมือนว่ามีเพื่อนๆหรือผู้ใหญ่หลายๆท่านที่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้งจากลูกหลานใช่ไหมครับ
มันก็จะว่าถูกทอดทิ้งก็ไม่เชิงแต่ว่า มันมีความ ระยะห่างกัน
อ๋อความระยะห่าง
ระยะห่างใช่ไหมครับ
เจนหลานกับเจนอาม่าก็บางคนห่างกันไปแล้ว
ใช่ค่ะ เราจะรู้สึกได้ อย่างพออย่าง ไม่ใช่ใครกับใจแม้กระทั่งลูกเราพอเขาแต่งงานไปเขาก็จะจากเราไปเหมือนกับเราเหมือนกันแต่เราพยายามอย่าไม่ให้ช่องว่างมันเกิดขึ้นมาก ถ้าเกิดขึ้นมากเราก็จะห่างเขาไปเยอะ เราต้องพยายามทำตัวเข้าใกล้เขา
เว้นระยะ
ไม่ใช่เว้นระยะห่างเราพยายามอย่าให้เว้นระยะ
อย่าให้ขาด
เอ้ยไม่ใช่ เว้นช่องว่าง
เป็นช่องว่างให้มันชิดเข้ามา
ให้มันชิดกันเข้ามา
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าถ้าเราปล่อย เขาก็จะ ห่างเราไป
ครับ
แต่ถ้าเราพยายาม หาเขาหาเขามั่ง เราก็อย่าไปจู้จี้เขามากเพียงแต่ว่าเราก็หาเขาด้วยความรักอย่างหลานเนี่ยโตเป็นหนุ่มๆเนี่ยเจอหน้ากันอยู่ในห้าง
ครับ
ยายกอดนะกอดแล้วหอมเขานะ
แล้ว
ซึ่งเขาก็โอเค แล้วทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเราก็จะทำอย่างนี้ คือไม่ให้เกิดช่องว่างว่า ฉันกับเธอห่างกันแล้วนะฉันไม่
ที่สำคัญอย่าทอดทิ้ง
เราก็ยังรักเขาอยู่
แต่ที่สำคัญอย่าทอดทิ้ง
ค่ะอย่าทอดทิ้ง
ถูกไหม
โอเคขอบพระคุณมาก
โอเค ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
มากเต่าอา
อาม่า
ค่ะ
ม่าเต่า
อินเสิร์ตนะครับ
ถ่ายรูปก่อน
เรียกมือถือนะครับมือถือครับ1 2 3ครับ ขอบคุณครับ เรียกเลย เอ้ยเอ็นดูจังเลย
อาม่ากล้องด้านโน้นหน่อยได้ไหมคะน้องหนูสุกยกมือ ไม้บานค่ะ
ไม่บ้านค่ะ
น่ารักมาก
อาม่าขอทางนี้ด้วยขอทางนี้บ้านด้วย
เอ้ยน่ารัก
นี่นักแสดงโกอินเตอร์แล้วเหรอคะ
เออไม่ได้คุยเตอ
นักแสดงโกอินเตอร์นะคะเนี่ย
ร์
ติดโบไว้
ติดโบ
อาม่าต้องติดโบอย่างนี้
เอ
สองอันสองอันสองมือสองมือ
อสองอันมาสองอัน
เออ
สองอันไว้เออสองอันไว้ข้างเดียวกันเอออย่างนั้น
นะ ติดโบ อันนี้ใครพาทำคะอาม่า
ก็หนูนี่แหละ
โอเคขอบพระคุณครับ
ขอบคุณอาม่าค่ะขอบคุณมาก
ระหว่าง